โอ้ สับละ ครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ช่วงนี้ก็งานเยอะ ทำไร่ทำสวนนะ วันนี้ก็ฝนตกนะครับ ฝนตกไปไหนไม่ได้ เพิ่งจะมีแดดขึ้นมา เพราะว่าจะไปหาหน่อไม้นะครับ หาหน่อไม้ในป่าในเขาเนาะ ในป่าที่บนดอยอย่างนี้เขาหาหน่อไม้กันยังไง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะ ดูบรรยากาศการหาหน่อไม้นะครับ หาหน่อไม้ป่าเนาะ หน่อไม้ป่าเขตนี้ก็จะมีหลายอย่างนะครับ ช่วงนี้ก็ออกเยอะแล้วเนาะ ก็ วันนี้ก็เตรียมเสียมมาครับ เสียมมา เราจะไปขุดกันเนาะ ไปครับ จะขึ้นเขาตัวนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นร่องน้ำเนาะ มันจะเป็นร่องน้ำตัวนี้เป็นร่องขึ้นไป เราเดินขึ้นตามร่องน้ำไป เพราะว่าที่สูงๆมันยังไม่ออกนะครับ จะเอาตามร่องน้ำก่อน พอได้กับข้าวตอนเย็น ช่วงนี้ก็รอบบ่ายแล้วนะครับ ไปครับ ครับ ร่องน้ำที่เราจะไปนะครับ ร่องน้ำที่เราจะไปก็จะเป็นนี่นะครับ ข้างไร่เนี่ยเนาะ ก็จะเดินไปตรงนี้นะครับ ไปหาหน่อไม้กันนะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับ หลังจากที่เราลงมาจากข้างไร่ตัวนี้นะครับ ก็จะลงมาเจอกับร่องน้ำนะครับ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำลึกเลยครับ ตัวนี้เนาะ แต่เราจะไม่ไปข้างล่างนะครับ เราจะขึ้นข้างบนเนี่ยนะครับ ขึ้นไปตรงนี้เนาะ ไปครับ โอ้ ตัวนี้จะลื่นนะครับ เราต้องค่อยๆ ขึ้นไปนะครับ ก้อนหินอย่างนี้นะ อ๋อ และแล้วก็มาเจอนะครับ กอหน่อไม้เนาะ ข้างบนนี่นะครับ เจอกอแรกก่อนเลยนะครับ ลองดูก่อนเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นตัวนี้กันครับว่ามันจะมีหน่อไหม โอ้ มีแต่ก้อนหินนะครับ มันแทงหน่อไม่ค่อยได้นะ นี่ครับ ก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าหน่อมันอาจจะเล็กไป เพราะว่ามันแทงออกมาไม่ได้ มันติดก้อนหินนะครับ โอ้ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ว้า หมดสิทธิ์ครับ แทงเข้าก้อนหินพอดีนะ เดี๋ยวมาลุ้นสองสามหน่อนี่นะ น่าจะมีอยู่นะครับ โอ้โห เจอพอดีครับเนี่ย นี่นะ นี่นะครับ นี่นะ ยาวๆ เลยนะ นี่นะครับ ยังมีอีกครับ สอง หมดแล้ว โอ้ นี่อีกนะครับเนี่ย โอ้ อย่างยาวครับเนี่ย ตัวนี้ ตัดตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้อีกนะครับ สาม โอ้โห อย่างงามครับตัวนี้ สี่ โอ้ ข้างล่างนี่ตัวตูนกินแล้ว ได้สี่หน่อนะครับ สองลำเลยนะ โอ้ ตัวนี้แตกสูงนะครับ สูงก็เอา ตัวล่างก็เอา เนาะ นี่อีก สาม โอ้ สามหน่อ สี่ หมดแล้ว นี่อีกนะครับ อ้าว หมด เก็บไว้ก่อน โอ้ ครึ้มมาอีกแล้วนะครับ เหมือนฝนจะตกนะ นี่นะครับ ครับ ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยเนาะ มืดครึ้มนะครับ ฝนจะตกอีกแล้วนะ ได้ยินเสียงฝนไหมครับ เสียงฝนออกตกมาอีกแล้วนะ หน่อไม้ก็ได้ นี่ครึ้มไปหมดเนาะ หน่อไม้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ หนึ่งถุงเนาะ พอแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ ทุกคนครับ ดูไปดูสถานการณ์แล้วมันมืดเกินนะครับ ถ่ายก็ไม่ได้นะ มันฝนตกปรอยๆ ลงมานะ ถ่ายหนึ่งถุงนะครับ นี่นะ ก็จะเป็นการหาหน่อไม้นะครับ หาหน่อไม้บนป่าบนเขาบนดอยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นกับข้าวตอนเย็นนะครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะ ที่เข้ามารับดูรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ